สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักหลังเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นจัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซี เป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ ตั้งแต่เรื่องของสภาพจิตใจเลยนะครับ ถ้าที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น มีเรื่องต้องคิดต้องเครียด บางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ พอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม จิตใจของท่านจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าปัญหาต่างๆนั้น มันมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองนะครับและอีกอย่างไพ่ใบนี้ถ้ากรณีที่ผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเจ็บออดๆแอดแอดรักษาไม่หายสักที พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น ร่างกายของท่านจะเริ่มฟื้นตัว และอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ถ้าเป็นด้านการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นตัวท่านเองจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา บางทีตัวท่านเองนั้นได้ทำโปรเจกต์หรือว่าได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญแล้วทำออกมาได้ดีมากๆ จนเป็นที่ชื่นชมของผู้คนไปทั่ว ตัวท่านเองนั้นก็จะกลายเป็นบุคคลสำคัญในองค์กรของท่านในแผนกของท่านนั่นเองนะครับคนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดง ปกติแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ยังรวมไปถึงกลุ่มของอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ต้องมีกลุ่มนี้ด้วย ฉะนั้นตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น อาจจะมีกระแสด้านใดด้านหนึ่งจากตัวท่าน ทำให้ตัวท่านเองนั้นกลายเป็นกระแสกลับมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละไม่ว่าจะเป็นพวกอีเวนต์งานโชว์ตรงโชว์ตัวงานแสดงต่างๆ รวมไปถึงพวกคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับ หรือว่าการรีวิวสินค้าต่างๆนั้น คิวจะแน่นเอียด การเงินการทองของท่านก็จะโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ The Sun ไพ่ใบนี้ยังถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภ จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน เช่นถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ ดวงชะตาของท่านถ้าหากว่ามีไพ่ The Sun ไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซี มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center บอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น จะมีโอกาสมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่ง center ก็เป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุด และก็เป็นไพ่แห่งโชคลาภ แล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ไพ่บทสรุป นี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญ นี่คือไพ่แห่งโชคลาภอันดับหนึ่งเลยนะครับ เจาะจงไปที่เรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะไพ่ใบนี้ก็คือมีโอกาสที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามานั่นเอง ฉะนั้นดวงแห่งโชคลาภก็คือดวงของชาวราศีพิจิก เป็นดวงแห่งโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภด้านการเงินด้านชื่อเสียง บอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีมากๆในรอบ สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัว ด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีของผม อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขันต่างๆนั้น จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวท่านเองนั้นจะไปสอบแข่งขันเพื่อเข้าทำงานใหม่จะเปลี่ยนงาน หรือว่าคนที่ตกงานว่างงาน จะไปสอบแข่งขันเพื่อเข้าทำงานใหม่บรรจุเป็นข้าราชการอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับถ้าว่ามีการแข่งขันเรื่องพวกเป้าพวกยอดอะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ ตัวท่านเองนั้นจะมีกลยุทธ์มีวิธีการในการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเอง ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีมากๆเลยนะครับ กับไพ่เจ็ดไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สาม นี่คือไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองนะครับ ไพ่เจ็ดถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง พวกแฟชั่น การออกร้านการจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับ งานด้านนี้จะถูกโฉลกมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายพวกเครื่องสำอางอาหารเสริม พวกให้เช่าชุดต่างๆ ขายพวกเครื่องประดับ พวกคลินิกเสริมความงามต่างๆนั้นจะโดดเด่นมากๆ คล้ายๆกับไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปดนั่นเอง ไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับว่าการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นความสวยความงาม การจัดอีวงอีเวนต์อะไรต่างๆ พวกนี้จะดีมากๆ จะประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดก็คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าหากช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะท้อใจค่อนข้างที่จะหมดไฟนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมากระตุ้นจิตใจมากระตุ้นอารมณ์ของท่านทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความกระตือรือร้นมีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้มาลุยแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางท่านนั้นจะมีโอกาสเดินทางไกลนั่นเองเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไม่ก็คือเดินทางไปต่างประเทศคืออยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับเช่นเดินทางไปพบปะกับลูกค้าไปประชุมสัมมนาเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนั้นจะดีไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบกการขนส่งทางเรือการขนส่งทางอากาศนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้คือโดดเด่นมากๆคนที่ขับรถขนส่งสินค้าหรือว่าจะเป็นไรดงไรเดอร์อะไรพวกนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีออเดอร์เยอะมีรายได้เยอะเข้ามานั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นยังตีความหมายไปถึงยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนั่นเองก็คือรถนั่นเองหากผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นได้วางแผนที่จะซื้อรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งมือสองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสมหวังถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อก็จะได้รับการอนุมัติได้รถอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้ก็อย่างที่ผมได้พูดเกริ่นเอาไว้แล้วนะครับว่านี่คือไพ่แห่งโชคลาภคนที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่อันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองอันดับสองก็คือไพ่ The Sun ดังนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าพูดถึงโชคลาภนั้นจะมีสองพลังโชคก็คือพลังโชคจากไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็พลังโชคจากไพ่ The Sun นั่นเองฉะนั้นดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ได้เงินก้อนโตเข้ามาจากทางด้านของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั่นเองนะครับดังนั้นดวงชะตาของท่านบอกได้เลยนะครับว่าโป๊ะปังมากๆโชคลาภจะนำมาซึ่งทรัพย์สินจำนวนมหาศาลให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นยังจะส่งผลดีต่อคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองขายสร้อยขายแหวนขายกำไรหรือว่าคนที่ลงทุนในทองคนที่ค้าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบก็จะดีนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าเช่นแก้วแหวนเงินทองอย่างนี้นั่นเองนะครับ แต่มันมีไพ่อยู่สองใบที่ผู้ที่เกิดราศีพิจิกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นไพ่เคราะห์ทั้งคู่เลยนะครับก็คือไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัวที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ Death ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่สองใบนี่จัดว่าเป็นไพ่สองในสี่ของไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองฉะนั้นให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆไม่ควรกระทำนะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้บางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับทางด้านของผู้ที่เกิดราศีพิจิกโดยตรงอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเจ็บไข้ได้ป่วยล้มป่วยในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถ้ามีไพ่เคราะห์แล้วผมอยากจะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นได้หาโอกาสไปทำบุญทำบุญเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะครับทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านก็ได้ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้ควรที่จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือว่าจะทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้เช่นบริจาคทรัพย์บริจาคทานหรือว่าซื้อโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือว่าจะร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาจะทำบุญด้วยวิธีการใดๆควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพิจิกเลยก็ได้ชาวราศีพิจิกนั้นถ้าพูดในลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่ามีทั้งโชคมีทั้งเคราะห์ฉะนั้นอยากให้ตัวท่านเองไปทำบุญเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วรับโชคใหญ่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่เดอะซันนั้นอย่างที่ผมพูดไปว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงินตัวท่านเองนั้นจะมีเงินเข้ามาเงินจากธุรกิจการค้าการขายได้ผลกำไรก้อนใหญ่อยู่ๆก็อาจจะมีออเดอร์ใหญ่เข้ามาในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เงินมาจากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็คือมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถ้าถามว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นถ้ามีโชคมีลาภจะเป็นเงินก้อนใหญ่ขนาดไหนให้ไปดูไพ่การเงินไพ่การเงินของท่านที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญคือไพ่มหาเศรษฐีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินก้อนใหญ่จริงๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถ้าเป็นไพ่สิบเหรียญนั้นก็คือได้ตั้งแต่หกจนถึงสิบสองล้านเลยทีเดียวนะครับบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาเลยทีเดียวนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับไพ่สิบเหรียญยังตีความหมายได้ว่ากรณีที่ตัวท่านเองนั้นติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักทีจะขายได้ในช่วงของปากหลังเดือนพฤษภาคมจะได้จับเงินแสนเงินล้านหลายล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านก็อยู่ที่ทำเลที่ตั้งของทรัพย์สินของท่านนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเกี่ยวกับทางด้านของอสังหาริมทรัพย์นายหน้าขายที่ขายทางอะไรพวกนี้ ตัวท่านเองนั้นจะขายได้ แล้วก็จะได้ส่วนต่างค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆนี่คือไพ่สิบเหรียญดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกโชคลาภของท่านนั้นเป็นโชคใหญ่ที่สุดในรอบสามปีเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ใบนี้ตามที่ผมได้บอกไปว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆแม้กระทั่งเรื่องของความรักคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่จะเข้ามานั้นหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดารานักร้องนักแสดงนะครับแต่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับธุรกิจการงานนั้นๆตำแหน่งงานนั้นๆหรือว่าเป็นคนกว้างขวางเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในท้องถิ่นท้องที่นั้นๆอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สามเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับตัวท่านเองมีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นคนแดนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หรือไม่ตัวท่านเองนั้นนะครับผมมีไพ่ Page of Wands ก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นเป็นคนแดนไกลคือไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันพื้นที่เดียวกันอาจจะอยู่คนละภูมิภาคหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านความรักไม่ดีก็มีนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นมีไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยคือไพ่ของคนเจ้าชู้ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเจ้าชู้ตัวแม่ถ้าเป็นผู้ชายนั้นก็คือเจ้าชู้ตัวพ่อมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่พอมีโอกาสที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้าหาโดยตลอดนั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะคบหลายคนส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อยคุณผู้ชายนั้นอาจจะแอบไปมีกิ๊กมีกั๊กนะครับซุกซ่อนเอาไว้ในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์นั้นถ้าเป็นกรณีของคุณผู้หญิงนี่นะครับถ้ามีคนมารักมาชอบมาจีบท่านในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกคือคบได้แต่ว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไปไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งเพราะว่าบางทีผู้ชายที่เขาเข้ามานั้นเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกท่านใดที่เจ้าชู้จงระมัดระวังด้วยเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวมีไพ่ Death ไพ่เคราะห์สองใบด้วยกันนั่นเองนะครับไพ่สองใบเนี่ยนอกจากเป็นไพ่เคราะห์แล้วยังเป็นไพ่ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับให้ระวังว่าคนรักคู่รักจับได้มีโอกาสที่จะทะเลาะกันรุนแรงถึงขนาดมีการเลิกรากันเลยทีเดียวฉะนั้นตัวท่านเองต้องระมัดระวังทางที่ดีแล้วมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วต้องรู้จักพอนั่นเองแล้วท่านจะไม่เดือดร้อนครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ